Roblox Egg Hunt Event คืออะไร คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังครับ Roblox Egg Hunt Event ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของชาว Roblox ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษที่ไข่จะจัดในหลาย map ที่เขาได้รับการสนับสนุน ซึ่งผู้เล่นจะต้องตามหาไข่แต่ละใบที่มีความแตกต่างกัน และมีวิธีในการหาไข่ที่แตกต่างกัน โดยอีเวนต์จะเริ่มขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันแปด และถูกจัดอีเวนต์ครั้งสุดท้ายในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็ สี่ ปีแล้วที่ทาง Roblox ไม่ได้จัดกิจกรรมนี้ โดย Egg Hunt บางชนิดนั้นเป็นของ Limited หรือ Off Sale หรือมีการขาย Marketplace โดยเริ่มต้นประมาณที่ สองร้อย Robux ถึง หนึ่งพันห้าร้อย Robux และของที่หายากบางส่วนก็ขายอยู่ในราคา ห้าแสน Robux เช่นของปี สองพันแปด สองพันเก้า หรือ สองพันสิบเอ็ด เป็นต้น แล้วถึงแม้ว่าอีเวนต์นี้จะจบลงในปี สองพันยี่สิบ แต่ทาง Roblox ก็ได้จัดอีเวนต์ทดแทน Egg Hunt คือ Metaverse Champion ซึ่งผลตอบรับดีเช่นกัน เดิมทีแล้วนะครับชาว Roblox เชื่อกันว่าจะไม่มี Egg Hunt หรือปีต่อๆไปอีกเลย เนื่องจากผู้ดูแลระบบได้ประกาศให้กิจกรรมทั้งหมดถูก cancel และแทนที่ replace ด้วย Live โอ พี เอส แม้จะมีการประกาศก็ตามแต่ Egg Hunt ในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้รับการยืนยันจากชิลเบคาว่าจะไม่มีอีกแล้ว จน สี่ ปีต่อมานะคะที่ทุกคนรอคอยความฝันเป็นจริงแล้วครับ การกลับมาของ Egg Hunt Event ที่ทุกคนชาว Roblox ได้รับความสนใจเรื่องนี้อีกครั้งทำให้ทาง Roblox ได้กลับมาจัดอีก โดยในการจัดครั้งนี้จะมีลักษณะที่ไม่ใช่ไข่ แต่เป็นไอเทมฟรีทั้งหัวจรดเท้าตามที่ทาง Roblox spoil เอาไว้เล็กน้อยแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น The Hunt ยังได้มีการจัดอีเวนต์ทั่ว map มากกว่า หกสิบ map ไปเลยทีเดียว มีทั้งอย่างเป็นทางการและพิจารณาอยู่ ซึ่งก็จะมี เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด Bite of Hell Red Ball Dress to Impress อาร์ บี Battle Restaurant Tycoon ทู Royal High Soft Blast ทรี The Floor is Lava The Mimic Toilet Tower Defense Tower Defense Simulator Liftopia Please Donate World Zero เป็นต้น ดังนั้นการจัดอีเวนต์ครั้งนี้นะครับใน สิบห้าถึงสิบหก มีนาคมจะผลตอบรับดีอย่างไร หรือเป็นอย่างไรมีโอกาสกลับมาจัดในอีกปีหน้าหรือไม่ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะบ๊าย